สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นแรกที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เช่นเคยค่ะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพทั้งของตัวคุณเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัวให้มีร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงในขณะเดียวกันนะคะเรายังจะมาบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพมีสัญญาณแบบนี้มีอาการแบบนี้บ่งบอกว่าคุณกำลังเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรและจะมีวิธีการดูแลตนเองเป็นพิเศษแบบไหนติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ในช่วงคนทันโรคค่ะ Superfood หรือสุดยอดอาหารจะเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการในระดับสูงและมีประโยชน์อย่างมากต่อสุขภาพมีน้ำตาลต่ำไขมันอิ่มตัวต่ำเส้นใยสูงตลอดจนวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นครบถ้วนไร้สิ่งเจือปนสามารถช่วยควบคุมน้ำหนักเมื่อกินในปริมาณที่เหมาะสมลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง สุดยอดอาหารบำรุงหัวใจเช่นอะโวคาโดจะมีกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวมีคุณค่าทางอาหารสูงทั้งใยอาหารวิตามินแร่ธาตุต่างๆมีกรดโอเลอิกที่เป็นไขมันดีช่วยลดการอักเสบเพิ่มไขมันดีลดไขมันสะสมที่ตับช่วยลดน้ำหนักร่างกายลดการหลั่งอินซูลินและลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ดี แก้วมังกรมีไฟโตนิวเทรียนต์จำนวนมากที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอาทิวิตามินซีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนและวิตามินบีหลายชนิดสำหรับการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต ช่วยลดน้ำหนัก ปรับปรุงการย่อยอาหารลดคอเลสเตอรอลเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันแบคทีเรียและเชื้อราและช่วยการทำงานโดยรวมของร่างกาย การกินผลไม้จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจได้ร้อยละสิบเอ็ดนะคะแต่ถ้าหากกินผลไม้เพิ่มขึ้นสองร้อยกรัมต่อวันก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้ถึงร้อยละสิบห้าเลยค่ะ แอลมอนด์หากกินเป็นประจำจะช่วยลดคอเลสเตอรอลรักษาระดับน้ำตาลในเลือดลดการถูกทำลายเซลล์จากอนุมูลอิสระลดอัตราเสี่ยงการเกิดหลอดเลือดหัวใจผิวน้ำตาลของแอลมอนด์มีสารโพลีฟีนอลที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีเมื่อกินแอลมอนด์ยี่สิบแปดกรัมต่อวันจะมีความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจลดลงประมาณร้อยละสิบหกค่ะ ผักใบเขียวอย่างผักโขม ผักบุ้ง ผักคะน้า ก็ถือเป็นสุดยอดอาหารที่เต็มไปด้วยประโยชน์มากมาย เพราะมีใยอาหาร วิตามิน แร่ธาตุ คลอโรฟิลล์ แคโรทีนอยด์ และสารโพลีฟีนอลช่วยลดความดันโลหิต ลดความเสียหายของเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ แถมยังช่วยในเรื่องความสมดุลการแข็งตัวของหลอดเลือด จึงช่วยบำรุงหลอดเลือดและหัวใจให้แข็งแรงค่ะ การกินผัก หนึ่งร้อย กรัมทุกวัน จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจได้ร้อยละสาม และภาวะหัวใจวายร้อยละสี่ แต่ถ้าหากกินผักเพิ่มขึ้น สี่ร้อย กรัมต่อวัน ความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดก็จะลดลงประมาณร้อยละสิบสอง ปลาน้ำจืดและปลาทะเล ถือเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง มีไขมันดี มีฤทธิ์ในการต้านหลอดเลือดตีบตัน ต้านการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน และวิตามิน บี สิบสอง สูง กรดไขมันโอเมก้า ทรี จะลดการเกิดหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันรุนแรงได้ถึงร้อยละสิบ จึงควรกินปลาแซลมอน ปลาทูน่า หรือปลาน้ำจืดที่มีโอเมก้า ทรี เช่นปลาสวาย ปลาช่อนเป็นประจำค่ะ นม ผลิตภัณฑ์จากนมถือเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ เช่น แคลเซียม วิตามิน และโปรตีนที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดสมอง โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์นมที่ผ่านการหมัก จะช่วยลดความเสี่ยงของภาวะอ้วนลงพุง โรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดหัวใจ และการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจลดลงร้อยละสี่ การดื่มนมสดจะไม่เพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ และมีการศึกษาด้วย พบว่าความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองจะลดลงประมาณร้อยละห้า เมื่อบริโภคนมเพิ่มขึ้น ห้าร้อย กรัมต่อวันค่ะ การกิน superfood เป็นการป้องกันก่อนรักษา ซึ่งต้องออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แต่ถ้าหากว่าป่วยด้วยโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน หรือโรคไขมันในเลือดสูง ก็จำเป็นต้องกินยาและปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์เฉพาะทางด้วยนะคะ